สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม hearthstone นะครับสำหรับวันนี้นะก็ไม่ได้อยู่กับ deck meta กันแล้วนะครับ วันนี้มาทำต่อนะครับ quest ให้ครบทุกคลาสนะครับสำหรับวันนี้เรามาอยู่กับ quest ของชาแมนนั่นเองนะครับ quest ของชาแมนคืออะไร คือจิตวิญญาณขุนเขานะครับ quest เล่น minion ที่มีประเภทต่างกัน 6 ใบนะครับ รางวัลก็คืออาซารอน อาซารอนคืออะไรคือ minion ร่าย 5 นะครับ มีความสามารถจู่โจม แล้วก็คำรามสู้ศึกปรับตัว 2 ครั้ง จากนี้ไปจนจบเกมนะครับ มอบการปรับตัวเหล่านั้น ให้กับ minion ทั้งหมดที่เราเล่น ก็ตามนั้นเลยครับ keyword ง่ายๆนะครับ และไอปรับตัวที่เราอยากจะค้นพบขึ้นมามอบให้กับ minion ใน deck เราด้วย นั่นก็คือวายุพิโรธนะครับ วายุพิโรธมีเพิ่มโจมตี มีซ่อนตัว มีโล่ศักดิ์สิทธิ์อะไรพวกนี้ครับ จะเด็ดมากเลย เพราะมีทั้งซ่อนตัวแล้วก็ วายุพิโรธนะเขาล้างบอร์ดเราก็ยากนะว่าซ่อนตัวอยู่พอเข้าถึง turn หน้า แล้วก็เอาตัวที่ buff พลังโจมตีกับวายุพิโรธของเรานะตีเข้าหน้าคู่ต่อสู้ไม่กี่ทีก็ตายแล้วนะครับ ส่วนในการทำ quest ของเราก็มี minion มากมายใน deck ครับที่เป็นหลายเผ่านะ ทั้งอมกัมแปลสภาพที่เป็นทุกเผ่านะครับทำให้ quest เราสำเร็จง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่า key หลักของ deck ผมที่ผมจัดมาเนี่ยก็จะเป็นวิญญาณธาตุนะ เป็นวิญชาติต่างวิญชาติวิญญาณธาตุต่างๆ นั่นนี่นะครับ ใส่เข้ามาเป็นวิญญาณธาตุทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมใส่ใบนี้มาด้วย เจ้าเมืองฮีโชอีโชนะครับร่าย6ได้5 7คำรามสู้ศึก ถ้า minion ทุกใบใน deck ของเราเป็น minion ประเภทเดียวกัน มอบ+2+2ให้ minion ตัวอื่นของคุณทั้งหมดไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ตัวนี้เข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องใส่แต่ minion วิญญาณธาตุนะครับไม่มีเผ่าอื่นนะ ยกเว้น Shadow Block นะครับ Shadow Block นี่ไม่มีเผ่าอยู่แล้วครับ มันไม่น่าจะขัดขวางนะครับการทำงานของ E Show ได้นะ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ผมยังไม่ได้ลองนะเพิ่งจัดมาน่าจะได้แหละนะ เพราะว่าตัวอื่นทั้งหมดของผมเนี่ยก็เป็นวิญญาณธาตุหมดเลยนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ถ้ามันไม่ได้ผมค่อยเอาออก แล้วก็ไปใส่ตัวอื่นด้วยจะได้เก่งกว่าเดิม <laughs> หมดแล้วนะครับก็ไปดูกันในเกมเลยดีกว่าครับว่าวิญญาณธาตุพวกนี้มันทำอะไรได้บ้างครับ เดี๋ยวไปดูในเกมเลยไป ขอแนะนำบริการเติมเกมออนไลน์ เติมเกมผ่าน The Hunt Shop ถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัยไม่มี refund ร้านเปิดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สนใจติดต่อที่ @thehuntshop ถ้าเติมเกมออนไลน์ นึกถึง The Hunt Shop
พบกับซิลวานา
เจอกับซิลฟาน่า
ชัยชนะแด่ Forsaken
รู้สึกไหมว่าพายุกำลังมา
มือก็ไม่ได้แย่นะ เพราะว่ามีวิญญาณละลายขึ้นมือ เมื่อเจอกับ hunter ก็น่าจะโอเค ปลาสดมาก่อนเลยนะหล่อน ลงก่อนบ้างดีกว่านะครับไม่เอาแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยลง quest ไม่ไหวอะสิครับเอาลงมาก่อน ตัวนี้ตายจวกเวทไฟนะครับเผื่อเราได้ แมกมาผสมเมาส์นะครับมาเจอกับ hunter แบบนี้นะครับ เพราะเขาเสกแมงโยเยอะสิ hunter สัตว์ ยังไงสิ นี่ไงเห็นไหมครับ ทำไมจะไม่รู้รู้ทันประเรอะนะ เอาแมกมามาก่อนนี่ถูกต้องที่สุด เตรียมตัวท่านจะเผาแก ใช้เหรียญอยู่ที่คาร์ดอยู่ที่ผมนี่โอเครีโมทบังคับนะครับตีแล้วก็เสกมินเนี่ยนออกมาหนึ่งตัว นี่ไงเอาไฟไปกินก่อนเถอะ รู้ว่ามีการ์ดเวทมนต์ไล่สี่นะครับเสกหมามาเต็มสนามอะ รู้ทันปะเลอะ ไม่ใช่นะเป็นเป็ดแทนนะครับโอเค เล่นผิดไม่ตีก่อนนะครับ ปัดโทโทโท เอ๊ยังไงดี นี่ไงใช้ไปดิฟรึมหายไปให้หมด อย่ามาซ่าแถวนี้ แมกมาผสมเมาส์เป็นไงล่ะเหลืออีกทีหนึ่งด้วย แต่อีกทีหนึ่งนี้เราแย่นะมันจะบวก2อะสิไอหมาพวกนั้นน่ะ เขาต้องใช้แน่นอนครับหมามาบวก2เอ้าไม่มีโอเค เจออีกทีรู้เรื่อง นี่ไงหมามาแล้วนะครับบวกเป็น3นะครับ เป็น4เลยนะครับ ลำบากแล้ววะ เอานี่ไปกินก่อนแล้วกันนะไป อย่างน้อยก็มียั่วยุนะครับ เพื่อนปุปะนะครับเพิ่มพลังโจมตีได้นะ ยิง3โอเค เข้ามาอีก10เลยเนี่ย13เหลือ5นะครับ ตายดีกว่าโอ้แม่งนี่ขนาดเรามีของแบบกันนะ รู้ทั้งรู้ด้วยนะว่าเขาจะลงแบบนี้นะเราก็ตายอยู่ดีว่ะ ชนะสักทีนะ เหมือนเดิมมา
พบกับเร็กซ่า
มันยังไงสิ
ข้าทำตามสัญชาตญาณ รู้สึกไหมว่าพายุกำลังมา
อันนี้ไม่ช่วยเราเอาไปก่อนครับแต่แมกมาผสมเมาส์เก็บไว้ได้ใช้แน่ๆสแลกคลอไม่ได้ช่วยในช่วงต้นเกม ลงไปก่อนครับเควสนี่ ยังไง เอาเป็น buff นะครับเป็น buff ไม่ใช่แบบสัตว์ยั่วเยี้ยนะครับไม่นี่เป็นสัตว์ buff นะครับก็จะ buff ไอตัวที่เป็นยั่วยุนั่นแหละนะ เอาแล้วลงก่อนละกัน ดูดกนะครับค้นพบมินเนี่ยนขึ้นมือ1ใบแล้วก็บวกโจมตี2และพลังชีวิต1ให้กับมัน ไม่รู้ละลงครับลาย3ตีหน้าไปก่อนครับลงมาจั่วการ์ดเวทไฟขึ้นมือ1ใบนะครับแล้วก็ถ้าเราพวกพ้องนะเวทไฟที่จั่วจะมีพลัง3แต้มด้วยมาแล้วหมีรูในตำนานนะ ไม่รู้ฆ่าก่อนนะ1ตัวค่อยว่ากันครับ ก็เจ็บ7ครับก็มันโอเคอยู่ เดี๋ยวเราจะลง C Select Claw นะครับอาจจะล้างบอร์ดได้นะ อาจจะเคลียร์ได้ถ้าไม่มีตัวมาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง <laughs> เขาเอามีไอตัวนี้2ตัวนี่นั่นไงล่ะ เข้ามา เรา ฟูฟูลงนี่แหละนะครับ ตายไปนะครับเราก็จะโดนอีก10นะเหลือ13 มันทำงานหรือเปล่าก่อนเนี่ยเดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็ออกนะครับ บวกมินเนี่ยนในมือบวก 4-4 ไป บวกอีกนะครับเอ๊ะตัวอะไรวะ
ข้าไม่เคยขนสอง
ยั่วยุนะครับโอเค
ข้าไม่เคยขนสอง
โอเคตรงไหนแล้วกูจะตายแล้วเนี่ย อ๋อไม่ได้นะครับไม่บวกด้วยนะแสดงว่าเราใช้ไม่ได้นะครับเพราะเรามี Shadow Box เพราะฉะนั้นต้องเอาออกนะสำหรับตัวนี้ เราต้องลุ้นให้เป็น ถ้าเราปุ๊บ ยิง4ยิง2เป็น4นะครับอันนี้เราแค่ ลุ้นนะครับให้เป็นพลังเวท ไม่ได้ ไม่พลังเวทว่ะ เอาไม่ตายด้วยบ้าเอ้ย ครับตายพอดีครับลุ้นให้มันตีโดนี่นะ มีพลังนี่ยิงอีก2นะครับตายพอดีเข้ามา เอาออกครับเจ้าเมืองอีโชไม่ได้นะเพราะเรามี Shadow Box ตายครับโอ้โหเจอบัฟมาแบบนี้โชคดีเหลือเกิน <sighs> ออกก่อน อ๋ออีโชไม่ได้ว่ะ หรือว่าเอา Shadow Box ออก เอาอีโชออกดีกว่า แล้วเราจะได้ใส่อย่างอื่นเข้าไปได้ด้วยมือหลอกมือเหลิก อันนี้ได้ ไม่เท่าไหร่นะ อันนี้ไม่เท่าไหร่แน่นอนใส่ไปเมอร์ล็อกโกรฟินนี่ต้องมี มีตัวอะไรอีกช่วยได้ เนี่ยมึงไม่ได้ช่วยเท่าไหร่ เอาเสกกบมา โอเค
พบกับทอริม
เอาแล้วเจ
ไม่มีใครควบคุมข้าได้
อผู้ร่วมชะตากรรมแล้วหรือเปล่าเอ่
รู้สึกไหมว่าพายุ
ย
กำลังมา
เก็บไว้นะครับอยากใช้ไม่ใช่อะไรหรอกที่จริงไม่ควรจะเก็บไว้นะครับ <laughs> เจอผู้ร่วมชะตากรรมแล้วหรือเปล่าชาแมนเหมือนกันนะครับชาแมนนี่ไม่มีที่คิดเลยนะเด็กอะ เราไปใส่กบมาแล้วนะครับใส่กบ เอาไว้เจอกับ Please Protos นะ กับพวกยานอวกาศอะไรพวกนี้นะครับ ก็เสกให้มันเป็นกบไปอย่างไอ้ buff hunter ถ้า buff มือไอ้นี่ก็ช่วยได้คำสาป จัดการได้1ตัวนะครับ
ความอดทนของข้าถึงขีดสุดแล้ว
เดี๋ยวเราจะ จิตวิญญาณอันนี้ไปขุนเผา แล้วจบ turn แล้วเราก็จะ เรียกโทเทมนะครับถ้าไม่ได้จั่วการค่าได้2ขึ้นมือ
กรีดดอกและหนามคม
นี่มันพลังฮีโร่นะครับเอานะอันนี้ก็ไม่ได้ เท่าไหร่นะครับไม่ใช่ meta เหมือนกันนะเอาวะเอาดูซิยังไง เฮ้ยไม่เอาแล้ววะเปลี่ยนดีกว่า จั่วดีกว่าครับ minion แตกต่างกัน2ตัวมา ยอมช้าลง1 turn ก็ได้ minion ไล่น้อยไม่ขึ้นมือนะครับช่วยไม่ได้
กรีดดอกและหนามคม
อัพไปอีกครับพลังฮีโร่โอ้โห นี่อ่ะจั่วเวทไฟ
ฮ่าฮ่าเจ้าได้กรอบเอกสารแล้วหรือยัง
ลงครับ ทำลายบอร์ดดีกว่านะครับดูจากสีท่าแล้ว
เสร็จแล้ว
จบ turn ฟัตตูวิงลงมานะครับตีเรามาอีก นิดนึงนะครับ จังหวะนี้นี่ดีกว่า
มาหาข้าในความฝัน
ยั่วยุดีกว่า เข้ามา4นะครับ เข้ามา แปลงร่างซะด้วย
จงคุกเข่าต่อพลังธรรมชาติ
อุ๊ยอะไรเนี่ยหลังจากได้เวทครับสุ่มเรียกเพื่อนร่วมทาง ฮ่าฮะ ไม่ช่วยว่ะ
เสร็จแล้ว
จบ turn ครับออกมาก่อน minion ตัวน้อย เหลือก้าบนมือ5ใบ เขามีเวทหรือเปล่า
รากไม้มอบพลังให้ข้า
ไม่มีนะครับโอเค เข้ามา เข้ามา
ข้าเชื่อพลัง
อือหือ
แปลงโฉมหน่อยไหม
แล้วเราก็จั่วเวทไฟขึ้นมือ
เสร็จแล้ว
จะตายก่อนปะเนี่ย ยังละมั้ง
ของเล่น
ฮาคาท่ามาจั่ว
เข้ามาให้เข้ากัน
เวทคาท่าดูสูงกว่า2ใบแล้วก็เปลี่ยนเป็นสลาม
แสงสว่าง
เวทไฟมาแล้วมาทำไมตอนนี้ล่ะครับเวทไฟ
แปลงโฉมหน่อยไหม
จบเทิร์นครับลงมาก่อน เรายังมีวิวาทนะครับแล้วก็หายตัวอีก quest เรามาแล้ว4
ไม่มีใครเข้าใจพลังล้นหลามของข้า
จับอุกกาบาตเข้า deck ไปนะครับ3ใบ แล้วก็ค้นพบมันขึ้นมาเลยฮะ ยิงใส่แมงเราแล้วก็ผ่าน เปลี่ยนร่างด้วย
กระดูกดองกระดูกแดงไปไปไป
ฆ่ามันก่อนดีกว่า ไม่มีจังหวะให้ฉันพักเลยนะกดดันรัวๆเลยนะ ขอพักหายใจบ้างพ่อหนุ่มใจเย็น
ตาข้าลุกไหม้ ชื่อข้าเฉาไกล
ชัตเตอร์บ็อกลงมา โอ้ น่าจังนะครับตัวนี้ เราลงไปนะครับ
ตาข้าลุกไหม้ ชื่อข้าเฉาไกล
เอาว่ะ พายุดาวตกครับ บึ้ม แล้วก็สับดาวเคราะห์น้อยเข้าเด็กไป บึ้ม สับดาวเคราะห์น้อยเข้าเด็กไป อุ้ยหลายใบนะเนี่ย ตายไหมล่ะ
วันนี้ดีโคตร
อือหือ ผ่าน ตัวอะไรของเขา ยั่วยุมาก่อนเลย หลบหลีก พลังชีวิต พลังโจมตี เสกต้นไม้ โล่ศักดิ์สิทธิ์ นี่อะไรได้เนี่ย ยิง6แม่งโคตรโชคดี ซีรีแอก ยังไงก็ซีรีแอกครับ ลุ้นไม่ให้ตายด้วยอุกกาบาตอย่างเดียวนะครับตอนนี้ ขออีก turn นะซีรีแอก turn หน้าขอฮิวหน่อย เปลี่ยน minion เรานะเป็นแมงงองแงงไปแล้ว10เท่าไหร่เนี่ยเยอะเหมือนกันนะ มี minion หน่อยสักตัวดิ ไม่มีเหรอ โอเคครับซีรีแอกออกมา3ตัวได้เลย
วันนี้ดี
โอ้ยชนะแล้วมีบุกทะลวงพอดี <laughs>
บลูคา
เจอกับพลีส
พบกับทิรันดา
มาแล้วครับ tier หนึ่งอีกหนึ่ง deck นะครับ
มอบพลังให้ข้า
จัดมา
รู้สึกไหมว่าพายุกำลังมา
เวทไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอา minion มา minion ค่าไล่หนึ่งก็เยอะนะครับไม่ได้เอามาแล้วพูดถึงก็มาแล้วเมอร์ล็อก เมอร์ล็อกโกโลโลฟิน เดี๋ยวจั่วเสกกบนะครับผมจะเสกไอ sentry ให้กลายเป็นแมงงองแงงนะครับ จะได้ไม่ต้องลด
เข้ามาสิ
อะไรเนี่ยเอาไม่ใช่แล้วนะครับแบบนี้ มีฮิวให้ทั้งสองฝ่ายแบบนี้คือ อะไรมันคืออะไรครับท่าน จบ turn ดีเลย อือหือ อ่ะตายดิบึ้มบึ้ม ขอจั่วเวทไฟขึ้นมือแล้วก็บวกพลังความเสียหาย2แต้มให้มันด้วยนะครับก็กลายเป็นว่าแมกมาผสมมอลนี่ยิง3ทั่วสนาม อุ้ย เลวมากครับ คอยไปครับสเตกอลงมา จบ turn ตีไม่ได้ไง ฮัลโหลครับ จ้าโอเค เฮ้ออะไร <laughs> อืมเหลืออยู่ อืม ครับ
เสร็จแล้ว
จ้า ครับผม หน้ากาก
พับอะไรไปจรดตรงไหนนะ
นั่งเล่นเกมอยู่ครับ ครับผม ฝันดีครับ เจ้า ครับฝันดีครับ
เสร็จแล้ว
ทำไมผมถึงไม่ตีหน้านะครับเพราะว่าไอ้ minion ยั่วยุตะกี้นะถ้ามันตายมันจะทำให้ minion ของเราทั้งหมดนะครับหยุดโจมตีนั่นเองนะครับ ตีไม่ได้ กู้ชีพสินะรายห้าถูก เอาไปกินครับ
อะไรไปจรดตรงไหนเนาะ
ใช้ให้หมดไปเลย ไม่เอาดีกว่าเก็บไว้ดีกว่า เรื่องอะไรต้องใช้ให้หมด ตีหน้าไปครับให้หายซ่า ทำ quest ต่อด้วยเลย การ์ดเต็มมือมาแล้ว เงามืดโรยรา ไม่ตายพหนุ่ม ยังไงก็ไม่ตาย แต่เธอหน้านะไม่แน่ อ่ะยิวก่อน เอ๊ะมีอะไรฆ่าคุณได้ไหมนะ ยิง4 5 10 11 12 13ไม่ตายนะสิ จำเป็นต้องฆ่าทิ้งนะครับตัวนี้ ตายไป Quest สำเร็จ แต่ว่า ไอ้20แต้มนี้ไม่รู้จะตายหรือเปล่านะครับไม่แน่เป็นไปได้อาจจะตาย คอมโบของเขา ค้นพบมินเนี่ยนขึ้นมือ แล้วก็บวกพลังโจมตีให้ด้วย คงอยากได้เงามืดโรยราสินะร่าย7พอดี แสดงว่าไม่ได้นะครับนิ่งนานแบบนี้ไม่น่าจะได้ ได้แอนนอยโอตรอนมา อ๋อฮะจั่วการ์ดโอ้
แปลงโฉมหน่อยไหม
ขอพรอีกแล้ว
ตีหน้า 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 ตีหน้าแล้วยิงหน้าทิ้งไป เรียบร้อยเกือบแพ้ปะโถ ก็จบลงไปแล้วผมสำหรับชาแมนนะ quest ชาแมนนะ ไม่ได้เก่งบอกเลยนะครับ เล่นขำๆได้เอาไปไต่แรงนะครับ เละเทะเชื่อผมนะ ผมโดนมาแล้วครับ เล่นให้ดูแล้วด้วยนะครับ เจอกันใหม่ episode หน้าวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ